สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีจะมาทำแกงเห็ดค่ะ อันนี้เป็นย่านางที่ บีเก็บมาจากหลังบ้านนะคะ แล้วก็ล้างแล้วก็ ที่ช้ำๆนี่คือบีล้างหลายน้ำนะคะ กลัวแบบมีฝุ่นเยอะนะคะ กลัวฝุ่น ปลิวมาเนี่ยบีก็เลยล้างหลายน้ำก็เลยขยำขยำเขาหน่อยก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเห็ดที่บีจะแกงนะคะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดจากป่าธรรมชาตินะคะ อันนี้บีดสั่งซื้อมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ บีดมาล้างสะอาดแล้ว บีดซื้อมา ห้าร้อยบาทนะคะ บีดก็มีได้หลายถุงนะคะ แต่ว่า บีดแยกออกมา บีดจะเอาเฉพาะเห็ดนี้นะคะ บีดแยกออกมา ก่อนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ แล้วก็ ใส่ถุง ล้างสะอาด แล้วก็ใส่ถุงรัดใส่ช่องฟิตไว้นะคะ อันนี้บีดออกมาละลายน้ำแข็งนะคะ อันนี้คือยาย ที่แม่ของแม่ของพี่คนที่ขายเห็ดให้บีดเขาให้มานะคะ เพราะว่า เอามาจากอุบลเหมือนกัน เขา ทำการลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แพ็คมาเป็นมัดแบบนี้ค่ะ ให้บีดเอามาใส่ช่องฟิตไว้ เป็นผักชะอมที่เขาปลูกตามธรรมชาติที่ไม่ใส่สารเคมีนะคะ ปล่อยตามมีตามเกิดนะคะ กลิ่นจะค่อนข้างจะแรงมากกว่าชะอมในตลาดนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บีดเอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ บีดล้างสะอาดแล้วก็ บีดก็เก็บใส่ถุงไว้ แพ็คใส่ถุงไว้ ใส่ช่องฟิตไว้เหมือนกันค่ะ ตอนที่เอามาใหม่ๆนะคะ แล้วก็มาล้างให้สะอาดทุกอย่าง เอาใส่ช่องฟิตไว้ เวลาเราจะทำเราไม่ต้องล้างอีกนะคะ คือส่วนของวัตถุดิบของบีดนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายนะคะ บีดจะแกงแบบ บ้านๆนะคะ แบบสไตล์ของบีดนะคะ ที่บีดไม่ค่อยได้ทำอาหารอีสานเนาะ แต่บีดก็จะทำ อันนี้เป็นใบแมงลัก ใบแมงลักนี่บีดซื้อมาจาก บีดผ่านจังหวัดแถวนครปฐมนะคะ ที่ชาวสวนเขาเก็บจากสวนเขามาขายเอง กลิ่นหอมมาก บีดไม่รู้ว่า พันธุ์อะไร <laughs> คือแบบว่าแค่จับขึ้นมาก็กลิ่นหอมแล้วค่ะ หอมแบบไม่ใช่หอมเหมือนใบแมงลักตามตลาดที่ใบใหญ่ๆนะคะ บีก็เลยนึกเห็นแล้วบีก็เลยนึกอยากนึกว่าต้องเอามาใส่แกงเห็ดนะคะนี่ บีเก็บมาสองสามวันแล้วค่ะ มาใส่ช่องมามาใส่ตู้เย็นไว้แต่ก็เขาก็ไม่ช้ำค่ะ แสแสดงให้เห็นว่านี่คือผักที่ เขาไม่ได้ฉีดสารพิษอะไร ใส่ตู้เย็นไว้เขาก็ยังสดเหมือนเดิมนะคะ คือชาวบ้านเก็บมาวางขายหน้าบ้านของตัวตัวเองนะคะ ชาวบ้านแก่ๆป้าเนาะ อันนี้คือ ยอดย่านางค่ะ ยอดย่านางที่อยู่หลังบ้าน บีดจะไม่คั้นใส่กัน บีดเด็ดเอาเฉพาะยอดเขานะคะ อ่อนๆ เอามาวางไว้ตรงนี้ บีดจะใส่พร้อมกันกับใบแมงลักนะคะ และบีดจะใส่พริก บีจะใส่พริกสี่เม็ดเท่านี้แล้วก็ใส่หัวหอมเท่านี้ค่ะ บีจะโขลกตะไคร้พริกหัวหอมรวมกันนะคะ โขลกรวมกันก่อนแล้วบีถึงจะมาแกงอีกครั้งหนึ่ง ค่ะเพื่อนๆค่ะส่วนเครื่องปรุงของบีดก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ มีนี้คือน้ำมะขามเปียกนะคะ บีดแช่กับน้ำอุ่นไว้นะคะ เพื่อที่ให้ความเปรี้ยวของมะขามออกมานะคะ มีเกลือ มี fish sauce แล้วก็มีน้ำปลาร้าค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสแล้วก็ผงนัวนะคะ ที่บีจะใส่ แล้วจะมี น้ำเปล่าค่ะ มีแค่นี้ค่ะ เครื่องปรุงของบีดนะคะ เดี๋ยวบีดขอไป โขลกนะคะ โขลกสามอย่างนี้รวมกัน แล้วก็ไปขอ คั้นน้ำย่านางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแกงเห็ดกันนะคะ Hello my friends, today I will cook mushroom curry menu. This is uh, a mushroom from natural forest. This is a mushroom from natural forest. นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดนี่คือเห็ดที่เป็นเห็ดจากธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวบีดจะมาทำนะคะ หลังจากที่บีดได้โขลกเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ บีดจะขอเอา น้ำย่านางนี่นะคะ น้ำย่านางคือน้ำย่านางที่บีดคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบีดขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ บีดใส่ถุงมือคั้นน้ำย่านางไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เอาทิ้งไปแล้วคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ อันนี้จะมา ใส่ใหม่ <laughs> บีดขอเปิดไฟเลยนะคะ บีดจะไม่รอให้เดือดนะคะ บีดจะใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ ใส่ที่บีดโขลกไว้นะคะ ที่บีดแนะนำไปแล้ววัตถุดิบของบีดนะคะ อันนี้บีดจะโขลกพอหยาบๆนะคะ บีดต้องขออภัยนะคะ บางบางอย่างบีดอาจจะ ไม่สะดวกในการถ่ายเท่าไหร่นะคะ ตอนโขลก เพราะว่ามือบีดก็อย่างนี้แล้วบีดก็ต้องกดกล้องนะคะ อืม ขออนุญาตหั่นนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ บีดไม่รอให้น้ำเดือดนะคะ เพราะว่าเห็ดเขาไม่มีเลือดมียางนะคะ บีดใส่ลงไปแบบนี้ <laughs> ทิ้งตุ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เขาเริ่มละเริ่มละลายแล้วค่ะ มือบีดสะอาดแล้วนะคะ บีดจะใส่ไปแบบนี้เลย และส่วนตะไคร้ครึ่งหนึ่งที่เป็นปลายส่วนปลายบีดได้ตำไปแล้วนะคะ โขกตำไปกับพริกแล้วโขกหยาบๆไปแล้วนะคะ ส่วนที่ก้านที่อ่อนๆที่อยู่โคนต้นเขาบีก็จะหั่นเล็กๆแบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้บีต้องบอกว่า อันนี้บีต้องบอกคุณผู้ชมว่า บี ไม่ได้เก่งเรื่องทำกับข้าวนะคะ บีต้องขอออกตัวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะพอถึง ขั้นตอนนี้นะคะ บีจะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ บีจะเพราะว่าเห็ดของเราน่ะได้ต้มสุกมาจาก ผู้ขายแล้วนะคะ ก่อนที่บีจะมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลย บีจะใส่ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสลงไปแล้วก็ บีจะใส่เกลือสักนิดนึงค่ะ ขอเปิดแบบนี้ดีกว่าเนาะ จะใส่เกลือลงไปสัก ปลายช้อนชานะคะ โอเคค่ะ ผงผงนัวนี่ อาหารอีสานถ้ามีปลาร้าน่ะ ต้องใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวนิดนึงแล้วก็ฟิชซอสนะคะ ใส่ให้มีกลิ่นน้ำปลาหอมๆสักนิดนึงนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วกันเพื่อนค่ะ ย่านางสดๆหลังบ้านนี่เป็นย่านางที่เข้มข้นมากนะคะ เก็บมาแล้วก็มาล้างแล้วก็ทำทันทีจะเข้มข้นมากเลย เดี๋ยวบีจะใส่ ปลาร้าน้ำปลาร้าลงไปนะคะ อันนี้ปลาร้า ใส่ลงไปเลยค่ะ บีใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างนะคะ อืมโอเค ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือน้ำมะขามนะคะ บีขอปรุงรส ได้รสได้ที่แล้วนะคะ บีจะใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ อันนี้บีใส่เครื่องปรุงไปครบทุกอย่างแล้วเหลือเพียงน้ำมะขามเปียกนะคะ ที่บีจะใส่นะคะ เดี๋ยวบีขออนุญาตเปิดเครื่องระบายอากาศนะคะ โอ้ยอากาศร้อนมากเลยเพื่อนๆค่ะ วันนี้อย่าลืมนะบอกบีถ่ายสองคลิป <laughs> ขอดื่มน้ำเย็นๆสัก เพื่อนอย่าบอกว่าบีดเสียมารยาทนะคะ บีดก็เป็นแบบนี้แหละ อู้น้ำเข้มข้นมากคุณผู้ชม ตาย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  หอมถึงถนนบรม ข้ามไปฝั่งพระนครนู่น <laughs> บีจะขอใส่น้ำมะขาม ไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งสิ <laughs> ขั้นตอนนี้บีขอชิมก่อนนะเพื่อนๆค่ะ บีขอชิมก่อนนะเพื่อนๆค่ะ อืม นัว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  นัวลืมทิศลืมหน้าหลงหลังไปเลย ตาย Beach kk ทำไมถึงแกงอร่อยได้ขนาดนี้ บีใส่แค่นั้นจริงๆนะคะใส่แค่เครื่องปรุงที่บี ทำมาทำไมบีถึงไม่เอาเนื้อเนื้อมะขามใส่ด้วยเพราะว่าอะไร บีไม่ชอบให้ เป็นสีดำๆปนกับเห็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเอาเนื้อมะขามใส่ใช่ไหมคะเวลาเวลานานไปมะขามก็จะเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยวขึ้น บีขอใส่แค่นี้ก่อนนะคะ ใส่ปั๊บบีก็จะครีมปั๊บอีกแหละอืม อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ พอดีเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเวอร์ <laughs> อย่างนี้แล้วเร่งเครื่องขึ้นให้เดือดๆไฟแรงๆปั๊บนี่ โอ้ยร้อนร้อนคุณผู้ชม มั่นใจพาสเจอร์ไรส์ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมจ๋า หอมหลงทีบหลงแดนไปเลย บีจะใส่ชะอมเนี่ยค่ะ ชะอม มาจากยายเหมือนกันบีใส่ไปเลยนี่ อันนี้ไม่ไม่แก่นะคะเพื่อนๆค่ะที่บีตัดแบบนี้บีตัดสามท่อนบีตัดโคนเขาทิ้งแล้วนะคะตรงโคนๆเขาทิ้งแล้ว หอมมาก เอาออกจากช่องฟิตไม่ใช่ชะอมสดนะคะเป็นชะอมที่ ยายเขาลวกมาจากบ้านแล้วมาจากอุบลแล้วลวกไปเป็นกำเป็นกำแล้วก็แพ็คใส่ถุงอย่างดีแล้วก็เอามาให้นะคะ เอามาแถมให้กับเห็ดนะคะมาให้คนกรุงเทพค่ะ บีก็จะใส่อ่าใบ ใบแมงลักหอมๆเนี่ยค่ะ อ่าปึ๊บ บีขออนุญาตเอามือนี้คนเอามือนี้โยนเนาะ เออเออ ทิ้งลงไปปั๊บนั่น แล้วก็ยอดยานางอ่อนๆของเราเนี่ยโรยลงไปเพื่อนๆอย่าไปกลัว <laughs> อืมนี่โรยลงไปอืม คุณผู้ชมจ้า เอาถ้วยมาเร็วๆเข้า ถือถ้วยมาคนละใบเร็วๆเข้าค่ะ อืม ตาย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  ปิด เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดของเรา Mushroom curry menu นี่ This is mushroom curry menu from natural forest อืม <laughs> พูดผิดก็ขออภัยนะ อ่า from the natural forest อืม เนี่ย อ่า big big mushroom อ่า from the natural forest โอเค <laughs> อ่า เนี่ย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวบีจะตักใส่ชามนะคะ ตักใส่ชามใส่จาน เสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยจ้า หาจานที่ไหนดี จงบอกข้าเถิด ว่าใครสวยเลิศในปัตตภี อืม อืม เอาจานรองด้วยเพราะว่าต้องเอาจานรองเพราะว่าจะร้อนมือนะคะ โอเคกาย ขออภัยเสียงรบกวนนะเพื่อนค่ะ บีดขออนุญาตตักนะคะ บีดขออนุญาตตักแป๊บนึงนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงเห็ด จากป่าบีดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่จ้า เห็ดโคนเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงเห็ดโคนผสมนะคะ บีดทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ